สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE ที วี กลับมาพร้อมกับการแนะนำมือถือ Android จอใหญ่แบตอึดเล่นเกมได้ในราคาไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียวครับสำหรับคุณสมบัติที่หลายๆคนต้องการครับ โดยคำว่ามือถือจอใหญ่ครับ ก็จะต้องมีขนาดใหญ่กว่า ห้าจุดศูนย์ นิ้วขึ้นไปครับ โดย ห้าจุดห้า นิ้วนี้ถือว่ากำลังดีนะครับ เพราะว่าสามารถเล่นมือถือได้เต็มตาไม่ต้องเพ่งหน้าจอให้ปวดตาครับ มีพื้นที่ในการมองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้แต่การดูหนังการเล่นเกมเนี่ยถือว่ามักจะได้เปรียบเสมอ ส่วนข้อดีอีกอย่างของมือถือจอใหญ่ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ด้วยขนาดตัวเครื่องที่ใหญ่กว่ามือถือทั่วไปทำให้ผู้ผลิตสามารถอัดแบตเตอรี่ลงไปในมือถือได้เยอะนะครับ อันแรกเป็น wiko ridge fab สี่ จี นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าหลายๆคนให้ความสนใจค่อนข้างมากครับ ด้วยสเปคที่คุ้มค่า ซี พี ยู ความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สอง กิกะไบต์ กับจุดเด่นที่หน้าจอใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี และแบตเตอรี่ความจุ สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ เรียกว่าเป็นมือถือที่ครบเครื่องรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับ สี่ จี แอล ที อี ได้อีกด้วยครับ ต่อมาเป็น htc desire 816G dual sim ครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถืออินเตอร์แบรนด์อย่าง htc ที่ลงมาเน้นมือถือในตลาดระดับกลางมากขึ้นครับ กับสเปคที่ใช้งานได้ทั่วไปเล่นเน็ตเล่นโซเชียลหรือว่าจะใช้เล่นเกมก็สบายๆครับ ด้วย ซี พี ยู แบบ Octa Core ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคที่เหลือก็แรม หนึ่ง กิกะไบต์ครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน ส่วนกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล และยังได้ความเป็น htc กับลำโพงคู่หน้า Boom Sound ด้วยนะฮะ จุดเด่นจริงๆก็อยู่ที่ ซี พี ยู แรงใช้ได้แล้วก็หน้าตาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายด้วย i mobile iq หกจุดแปด DTV ครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือจอใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วใช้เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ความละเอียด เอช ดี ครับ เรื่องการแสดงผลทำได้ดีมากครับ แถมยังได้ความสามารถในการรับชมทีวีดิจิตอลในตัวด้วย อยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมได้อย่างไม่ต้องง้ออินเทอร์เน็ตครับ สเปคก็กำลังดีครับ ซี พี ยู เป็น Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ ส่วนกล้องหลังให้มาถึง สิบแปด ล้านพิกเซลนะฮะ กล้องหน้าก็ให้ แปด ล้านพิกเซลเลย แฟลชยังเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ จัดเป็นมือถือจอใหญ่ที่ครบเครื่องรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เรามีตารางเปรียบเทียบสเปคมือถือจอใหญ่ทั้ง สาม รุ่นให้ดูกันครับ ดูกันแบบชัดๆได้เลยฮะ นั่นคือมือถือ Android จอใหญ่แบตอึดเล่นเกมได้ในราคาไม่เกิน แปดพัน บาทที่ทีมงาน SPECPHONE ที วี ภูมิใจเสนอครับ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจก็ไปหาซื้อหาดูกันได้เลย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ